นิทานสอนใจ เรื่อง แรงอธิษฐาน ณ เมืองแห่งหนึ่งในอดีตนับร้อยปีที่ผ่านไป มีหญิงสาวผู้หนึ่งชื่อว่าแก้วมณี เธอเป็นลูกสาวของครอบครัวที่มั่งคั่งและมีเกียรติ แต่เธอกลับรู้สึกว่างเปล่าในหัวใจ แม้ว่าจะมีทุกสิ่งที่ใครๆต่างฝันหา ความรักที่เธอตามหานั้นดูเหมือนว่าจะไม่อยู่ในโลกนี้ทว่าโชคชะตานำพาให้เธอได้พบกับชายหนุ่มผู้หนึ่ง นามว่าอิน ผู้ที่มีชาติกำเนิดธรรมดา แต่เต็มเปี่ยมไปด้วยความกล้าหาญและมีจิตใจที่ดีงาม แก้วมณีและอินต่างหลงรักกันอย่างลึกซึ้ง แม้จะรู้ว่าความรักของพวกเขานั้นไม่สามารถเป็นไปได้ เพราะความแตกต่างทางชนชั้น สุดท้ายความรักของพวกเขาก็จบลงด้วยความเศร้า อินต้องจากแก้วมณีไปเพื่อทำหน้าที่รับใช้บ้านเมือง แก้วมณีผู้ใจสลายได้อธิษฐานขอให้ทั้งสองได้พบกันอีกครั้งในภพหน้า แม้เธอจะไม่รู้ว่าคำอธิษฐานนั้นจะเป็นจริงหรือไม่ แต่เธอเชื่อมั่นในแรงอธิษฐานของเธอ เวลาผ่านไปหลายร้อยปี แรงอธิษฐานของแก้วมณีทำให้วิญญาณของเธอและอินได้กลับมาเกิดใหม่ในชาตินี้ แก้วมณีได้เกิดเป็นมณี เด็กสาวผู้เติบโตในชนบทของประเทศไทย ส่วนอินได้เกิดใหม่เป็นกฤษเด็กหนุ่มผู้มีชีวิตเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความรักต่อธรรมชาติ เมื่อทั้งสองโตขึ้น พวกเขาได้พบกันโดยบังเอิญในงานวัดแห่งหนึ่ง ความรู้สึกที่ไม่อาจอธิบายได้เกิดขึ้นในใจของทั้งคู่ มันเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่าพวกเขาเคยรู้จักกันมาก่อน แต่ทั้งสองไม่สามารถจำได้ว่ามันคืออะไร พวกเขาต่างประหลาดใจและพยายามค้นหาคำตอบว่าความรู้สึกนั้นมาจากไหน กฤษและมณีเริ่มใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น ความสัมพันธ์ของทั้งสองก็เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว พวกเขาตกหลุมรักกันอย่างสุดซึ้ง แต่มันก็ไม่ง่ายที่จะรักกันในครั้งนี้เช่นกัน มณีเป็นลูกสาวของครอบครัวที่เข้มงวด และครอบครัวของเธอคาดหวังให้เธอแต่งงานกับคนที่มีฐานะ และสถานะทางสังคมที่ดี ในขณะที่กฤษเป็นเพียงชาวบ้านธรรมดาที่ไม่มีทรัพย์สินมากมาย มณีและกฤษต้องต่อสู้กับความคาดหวังของสังคมและครอบครัว เพื่อรักษาความรักของพวกเขา พวกเขาเริ่มนึกถึงความฝันและความทรงจำที่เลือนลาง มณีเริ่มฝันเห็นเหตุการณ์จากอดีตชาติ เห็นภาพของหญิงสาวที่เธอเชื่อว่าเป็นเธอในชาติก่อน และชายหนุ่มที่คล้ายกันกับกฤษ เธอเริ่มเชื่อมั่นว่าพวกเขาเคยรักกันในอดีต และแรงอธิษฐานของเธอในชาติก่อนทำให้พวกเขาได้พบกันอีกครั้ง ความรักของมณีและกฤษเผชิญกับอุปสรรคมากมาย ครอบครัวของมณีไม่ยอมรับกฤษและพยายามกีดกันทั้งสองออกจากกัน กฤษต้องพิสูจน์ตนเองว่าเขาสามารถให้ความสุขและความมั่นคงแก่เธอได้ ในขณะที่มณีต้องต่อสู้กับความคาดหวังของครอบครัว และความเชื่อที่ว่าความรักของพวกเขาเป็นชะตากรรมที่ถูกลิขิตมาแล้ว ในช่วงเวลานี้ทั้งคู่ต้องการแรงสนับสนุนจากกันและกันมากที่สุด พวกเขาต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากลำบาก และบางครั้งต้องถามตัวเองว่าความรักของพวกเขามีค่าเพียงพอที่จะทนต่ออุปสรรคที่เข้ามาหรือไม่ ในที่สุดกฤษและมณีตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม พวกเขาตัดสินใจที่จะไม่สนใจเสียงของสังคมหรือครอบครัว และเลือกที่จะเชื่อมั่นในความรักของพวกเขา ซึ่งเป็นผลมาจากแรงอธิษฐานที่มีพลัง ในคืนที่เต็มไปด้วยดวงดาว มณีและกฤษยืนเคียงข้างกัน พวกเขารู้สึกว่าพวกเขาได้พบสิ่งที่ตามหามาตลอดชีวิต มันไม่ใช่แค่ความรักในชาตินี้ แต่เป็นความรักที่ข้ามภพข้ามชาติมาหลายร้อยปี มณีเริ่มมีความฝันที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ฝันถึงสถานที่ที่ไม่เคยไป เห็นภาพผู้หญิงสาวในชุดโบราณ และชายหนุ่มที่ดูคล้ายกับกฤษ ในความฝันนั้น ทั้งสองอยู่ในสถานที่ที่สวยงาม แต่กลับมีบรรยากาศความโศกเศร้า เธอเห็นภาพการลาจากและน้ำตาไหลในความฝัน ความฝันเหล่านี้ทำให้เธอยิ่งมั่นใจว่า ความรักของเธอกับกฤษนั้นมีรากฐานมาจากอดีตชาติ มณีเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับการกลับชาติมาเกิด เธอไปหาหลวงพ่อที่วัดใกล้บ้าน เพื่อขอคำปรึกษา หลวงพ่อบอกว่า บางครั้งความรักและความผูกพันที่ลึกซึ้งในอดีตชาติ อาจส่งผลให้เราได้พบกับคนที่เรารักอีกครั้งในชาตินี้ หากเราได้สวดมนต์หรืออธิษฐานขอให้ได้พบกัน หลวงพ่อยังแนะนำให้เธอทำสมาธิเพื่อสำรวจจิตใจและความทรงจำในอดีตชาติให้ชัดเจนยิ่งขึ้น มณีจึงเริ่มฝึกการทำสมาธิทุกวัน เธอใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการสำรวจจิตใจของเธอ และในที่สุดเธอก็ได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้น เธอเห็นภาพเธอและอินในอดีต เห็นว่าพวกเขาเคยรักกันอย่างลึกซึ้ง แต่ต้องแยกจากกันเพราะเหตุการณ์บางอย่างที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เธอเห็นภาพการอธิษฐานขอให้เธอได้พบกันอีกครั้งในชาติต่อไป ความทรงจำเหล่านี้ทำให้มณีรู้สึกซาบซึ้ง และมีความมุ่งมั่นที่จะรักษาความรักครั้งนี้ไว้ ความรักระหว่างมณีและกฤษยิ่งลึกซึ้งมากขึ้น พวกเขาเริ่มพูดคุยกันถึงอนาคตและการสร้างครอบครัวร่วมกัน แต่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือการที่ครอบครัวของมณีไม่ยอมรับกฤษ ครอบครัวของเธอเป็นครอบครัวที่มีฐานะ และมีความคาดหวังสูง มณีถูกคาดหวังให้แต่งงานกับคนที่มีฐานะและการศึกษาที่เหมาะสม แต่กฤษเป็นเพียงชาวบ้านธรรมดา มณีรู้สึกเครียดและกดดันจากความคาดหวังของครอบครัว เธอรักพ่อแม่ของเธอและไม่ต้องการทำให้พวกเขาผิดหวัง แต่ในขณะเดียวกันเธอก็ไม่อยากเสียกฤษไป เธอตัดสินใจที่จะพูดคุยกับพ่อแม่อย่างตรงไปตรงมา เธอบอกว่าเธอและกฤษต้องการใช้ชีวิตร่วมกันกับเขา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม พ่อแม่ของมณีรู้สึกผิดหวังและโกรธที่เธอตัดสินใจเช่นนั้น พวกเขาพยายามกดดันเธอให้เปลี่ยนใจ พ่อของมณีพูดด้วยน้ำเสียงเข้มว่า ลูกจะใช้ชีวิตกับคนที่ไม่มีอนาคตได้อย่างไร ลูกควรคิดถึงอนาคตของตัวเองและครอบครัวมากกว่านี้ แต่ถึงแม้ว่าจะถูกกดดัน มณีก็ยังคงมั่นคงในความรักของเธอ เธอบอกพ่อแม่ว่า ความรักของหนูไม่ได้ขึ้นอยู่กับฐานะหรือทรัพย์สิน มันขึ้นอยู่กับความรู้สึกที่หนูมีต่อกฤษ เขาเป็นคนดี และหนูรู้ว่าหนูสามารถมีชีวิตที่มีความสุขกับเขาได้ การสนทนาระหว่างมณีและพ่อแม่ของเธอ เป็นสิ่งที่ท้าทายและเต็มไปด้วยอารมณ์ มณีต้องพยายามอธิบายความรู้สึกและความเชื่อของเธอ พ่อแม่ของเธอก็พยายามทำความเข้าใจ และยอมรับในสิ่งที่เธอเลือก ในที่สุดหลังจากการสนทนาที่ยาวนาน พ่อแม่ก็เริ่มเข้าใจและยอมรับในความรักของลูกสาว แม้ว่าเขาจะยังมีความกังวล แต่ก็เห็นความมุ่งมั่น และความรักแท้ที่มณีมีต่อกฤษ เพื่อพิสูจน์ความจริงใจและความสามารถในการดูแลมณี กฤษตัดสินใจที่จะทำงานหนักขึ้น เขาเริ่มมองหาวิธีที่จะพัฒนาตนเอง และสร้างฐานะให้ดีขึ้น เขาใช้เวลาหลายเดือนทำงานหนักในไร่ และทำธุรกิจเล็กๆ เพื่อเพิ่มรายได้ เขายังเข้าร่วมโครงการพัฒนาชุมชน เพื่อเรียนรู้วิธีการทำการเกษตรอย่างยั่งยืน และการบริหารจัดการทรัพยากร ในที่สุดความพยายามของกฤษก็เริ่มเห็นผล เขาสามารถเพิ่มรายได้และสร้างฐานะให้ดีขึ้น ครอบครัวของมณีก็เริ่มเห็นความมุ่งมั่นและความพยายามของกฤษ พวกเขาเริ่มยอมรับว่า เขาเป็นคนที่เหมาะสมกับลูกสาวของพวกเขา และความรักของทั้งสองก็ไม่ใช่สิ่งที่ควรจะถูกขัดขวาง เมื่อครอบครัวของมณียอมรับในความรักของเธอกับกฤษ ทั้งสองจึงตัดสินใจที่จะแต่งงานกัน และเริ่มต้นชีวิตใหม่ร่วมกัน งานแต่งจัดขึ้นที่วัดใกล้บ้าน เป็นงานที่เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ครอบครัวของทั้งสองฝ่ายมาร่วมแสดงความยินดี และคนในหมู่บ้านก็มาเป็นสักขีพยานในงานนี้ ในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านไป มณีและกฤษต่างได้รู้ว่าความรักของพวกเขาเป็นผลมาจากแรงอธิษฐานในอดีตชาติ มณีเริ่มฝันถึงเหตุการณ์ที่ชัดเจนยิ่งขึ้น และเธอได้เห็นว่าในอดีตชาติเธอและอิน ซึ่งคือกฤษในชาตินี้ เคยรักกันอย่างลึกซึ้ง แต่เพราะชะตากรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ทำให้พวกเขาต้องจากกันไป ในคืนนั้นพวกเขาทั้งสองได้อธิษฐานร่วมกันอีกครั้ง ขอให้ความรักของพวกเขายังคงอยู่ต่อไปในทุกภพทุกชาติ และขอให้พวกเขาได้พบกันทุกชาติไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องธรรมวิถีของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่นิทานเรื่องหน้าค่ะ ธรรมะสวัสดีค่ะ